สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่หมีสเปนหลุมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ทริคเล็กๆง่ายๆนะครับ ในการตีบวกแบบ auto นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องกดบ่อยนะครับ จะให้แบบประมาณว่า ให้กดแบบ run ไปเองเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าทำกันยังไง อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องเดินมาหา เอ็น พี ซี ที่จะทำการตีบวกนะครับ แล้วกดคุยกับ เอ็น พี ซี ครับ ลองของนะครับ แล้วเข้าที่ปรับปรุงอุปกรณ์นะครับ แล้วใส่อุปกรณ์ลงไป สมมุติผมใส่อันนี้ลงไปห้าดาวนะครับ ชุดห้าดาว ผมก็ใส่ของ ใบตีบวกลงไปนะครับ แล้วกดปรับปรุงนะครับ มันก็จะได้การตีบวกนะฮะ ซึ่งการตีบวกแต่ละครั้งมันจะขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเงี้ยฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ ผมมีทริคเล็กๆนะครับ ง่ายๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ คือเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องกดอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกด ตรงนี้ว่าบวกเป็นห้าดาวครับ แล้วกดปรับปรุงอะครับ มันก็จะบวกให้เองเลยครับ นะทริคง่ายๆครับ กดเองนะฮะ นี่ผมไม่ได้กดนะครับ นี่คือ ระบบเป็นคนกด ทริคเล็กๆง่ายๆครับ เป็นไงบ้างครับ ทริคนี้น่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่น้อยก็มากนะครับ ยังไงวันนี้พี่หมีขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ